สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาแนะนำซีรีส์สุดปังของฮยอนบินและซนเยจิน ไปรับชมรับฟังกันนะคะ ว่าจะมีเรื่องอะไรกันบ้าง ซีรีส์ฮิตสุดปังของฮยอนบินเริ่มจากเรื่อง My Lovely Samsun หรือฉันนี่แหละคิมซัมซุน เป็นซีรีส์ที่เล่าเรื่องราวของคิมซัมซุน รับบทโดยคิมซอนอา อายุ สามสิบ ปี ทั้งแก่ น้ำหนักเกิน และมีชื่อที่เชยสุดๆ ได้ถูกแฟนขอเลิกและถูกไล่ออกจากงานภายในวันเดียวกัน จนมาได้เจอจินฮอน รับบทโดยฮยอนบิน หนุ่มหน้ากวนที่ได้จ้างซัมซุนให้แกล้งเป็นแฟนหลอกๆ เพื่อกันท่านัดดูตัวที่แม่จอมยุ่งของเขาเตรียมไว้ให้ ซัมซุนตอบรับสัญญาทันทีเพราะกำลังร้อนเงิน แต่ในที่สุดทั้งคู่ก็ตกหลุมรักกัน เพราะพบว่าทั้งสองคนคิดถึงกันตลอดเวลา ความรักของสาวร่างอ้วนจะลงเอยอย่างไรไปลุ้นกันนะคะ เรื่องที่สอง The Snow Queen ลิขิตรักละลายหัวใจ เป็นซีรีส์ที่เล่าเรื่องราวของฮันแทวู รับบทโดยฮยอนบิน อัจฉริยะทางคณิตศาสตร์ เขาได้เข้ามาเรียนในโรงเรียนมัธยมกวางฮัก เป็นโรงเรียนที่มีชื่อเสียงสำหรับเด็กหัวกะทิ ได้มาพบกับจงกู รับบทโดยลีซุนโฮ เพื่อนสนิท ผู้ไม่เคยยอมแพ้ใคร ทั้งคู่ได้รู้จักกัน จากไม่ชอบกันจนกลายเป็นเพื่อนสนิท และแทวูก็ได้รู้จักกับโบลา รับบทโดยซองยูริ ด้วยความบังเอิญและได้สัญญาว่าจะไปเจอกันอีกครั้งที่สวนสนุก ซึ่งเป็นวันเดียวกันกับวันประกาศผลโอลิมปิกคณิตศาสตร์ ที่ทั้งคู่แทวูและจงกูเข้าร่วมแข่งขัน และวันประกาศผลนี้เองก็เป็นจุดเปลี่ยนของเรื่องราวทั้งหมด แทวูปรากฏตัวอีกครั้งหลังจากหายไป แปด ปี และได้เจอกับโบลาโดยบังเอิญ จากความสนิทจนกลายมาเป็นความรักที่แสนจะโรแมนติกของคนทั้งคู่ แต่แล้วก็ต้องมีเหตุจุดเปลี่ยนเมื่อต่างฝ่ายต่างรู้ความจริงจากต้นเหตุ เมื่อ แปด ปีที่แล้ว ทั้งคู่จะผ่านเหตุการณ์ที่กำลังจะเจอไปได้หรือไม่ โปรดติดตามกันนะคะ เรื่องที่สาม Secret Garden เสกฉันให้เป็นเธอ เป็นซีรีส์ที่เล่าเรื่องราวของจูวอน รับบทโดยฮยอนบิน ชายหนุ่มผู้ร่ำรวย ลูกชายเจ้าของห้างสรรพสินค้า มีเหตุการณ์ทำให้จูวอนต้องแลกเปลี่ยนวิญญาณและสลับร่างกันกับลาอิม รับบทโดยฮาจีวอน สตันสาวแสนสวย นับจากนั้นบุคลิกที่เย่อหยิ่งจองหองของจูวอนก็เปลี่ยนไป ความสัมพันธ์ก่อเกิดเป็นความรักระหว่างเขากับลาอิม และนั่นก็มาพร้อมกับเหตุการณ์ความวุ่นวายต่างๆนานา เขาและเธอจะสามารถผ่านอุปสรรคต่างๆไปได้หรือไม่ ไปร่วมลุ้นกับพวกเขาใน Secret Garden นะคะ ต่อมาในเรื่องที่สี่ Worlds Within รักนี้ไม่ต้องมีบท เป็นซีรีส์ที่เล่าเรื่องราวของจูจุนยอง รับบทโดยซองเฮเคียว โปรดิวเซอร์สาวรุ่นใหม่ไฟแรงแต่ผิดหวังกับความรักมาเสมอกับจองจีโฮ รับบทโดยฮยอนบิน ผู้กำกับหนุ่มมากความสามารถ หัวดีและเฉลียวฉลาด ทั้งสองทำงานอยู่ที่เดียวกันและต่างมีเป้าหมายเดียวกันคือ ความสำเร็จในหน้าที่การงานของตน ดังนั้นเขาทั้งคู่จึงพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้งานออกมาสมบูรณ์แบบที่สุด จนลืมที่จะหันกลับมาดูแลความรักของตนเอง ทำให้เขาทั้งคู่ต้องแยกทางกัน หลังจากที่จองจีโฮบอกเลิกกับจูจุนยอง ทำให้จุนยองรู้สึกเสียใจมาก เพราะเธอไม่รู้ว่าเพราะเหตุใดเขาถึงทิ้งเธอไป แต่ทว่าหลังจากทั้งคู่เลิกลากัน และต่างก็มีคนรักใหม่ของแต่ละคน ปัญหาเดิมๆก็กลับมาทำให้ความรักของพวกเขาสั่นคลอน จนทำให้ทั้งคู่ได้กลับมาพูดคุยกัน และกลับมาทบทวนถึงสิ่งต่างๆที่ผ่านมา จนทำให้ความรู้สึกการงานไม่ใช่ทุกอย่างของชีวิต แต่เขาทั้งสองจะทำอย่างไรต่อไป เพื่อให้ความรักที่พวกเขาเคยทิ้งขว้างไปกลับมาเติมเต็มชีวิตของพวกเขาทั้งสองได้อีกครั้ง มาร่วมลุ้นไปกับ Worlds Within กันนะคะ เรื่องที่ห้า Hi จี คิว Me รักสามเศร้าเราสองคน เป็นซีรีส์ที่เล่าเรื่องราวรักสามเศร้าที่สดใสและแสนหวานของจางฮาน่า รับบทโดยฮันจีมิน เธอเป็นผู้ฝึกสอนและนักแสดงละครสัตว์ของคณะละครสัตว์ในสวนสนุกวันเดอร์แลนด์ เธอได้ตกหลุมรักชายหนุ่มที่มีสองบุคลิก กูซอจิน รับบทโดยฮยอนบิน ทายาทบริษัทยักษ์ใหญ่รุ่นที่สาม เจ้าของสวนสนุกแห่งนี้ ความบอบช้ำทางจิตใจในวัยเด็ก ทำให้เขามีอาการโรคหลายบุคลิก คือบุคลิกของไฮ ชายหนุ่มที่เย็นชาไร้น้ำใจ และบุคลิกของ จี คิว ชายหนุ่มจิตใจดีอ่อนโยน ระหว่างที่จางฮาน่าต่อสู้และคัดค้านการยุบคณะละครสัตว์ของกูซอจิน พบว่าได้ตกหลุมรักทั้งสองบุคลิกของเขา ความสัมพันธ์ที่แปลกประหลาดนี้จะดำเนินไปด้วยดีหรือไม่ รักสามเศร้าระหว่างหนึ่งหญิงและหนึ่งชายที่มีสองบุคลิกจะ work หรือวุ่นวายแค่ไหน ไปลุ้นกันต่อใน Hi จี คิว Me ด้วยนะคะ เรื่องที่หก Memories of the Alhambra อารัมบามายาพิศวง เป็นซีรีส์ที่เล่าเรื่องราวของจองเซจู รับบทโดยพัคชานยอง ได้ส่งอีเมลเกี่ยวกับเกม เอ อาร์ ที่สามารถเล่นได้ผ่านคอนแทคเลนส์ และเขาได้โทรหายูจินอู รับบทโดยฮยอนบิน ซี อี โอ บริษัทการลงทุน ทำให้จินอูเดินทางไปที่โฮสเทลแห่งหนึ่งในเมืองกรานาดา ประเทศสเปน เพื่อพบกับผู้สร้างเกมจองเซจู แต่เขากลับหายตัวไปอย่างปริศนา และที่นั่นจินอูได้พบกับจองฮีจู รับบทโดยพัคชินฮเย ซึ่งเป็นพี่สาวของจองเซจู และเป็นเจ้าของโฮสเทลแห่งนี้ จินอูและฮีจูได้เข้าไปพัวพันกับเหตุการณ์สุดลึกลับที่อยู่ระหว่างโลกความเป็นจริงและโลก เอ อาร์ เรื่องราวจะลงเอยอย่างไรไปลุ้นกันต่อใน Memories of the Alhambra กันค่ะ มาถึงเรื่องสุดท้าย Crash Landing on You ปักหมุดรักฉุกเฉิน เรื่องนี้เป็นซีรีส์ที่ฮยอนบินได้แสดงคู่กับซนเยจินนะคะ เป็นซีรีส์ที่เล่าเรื่องราวของยุนเซรี รับบทโดยซนเยจิน สาวสวยสุดเพอร์เฟกต์ฉลาดทายาทตระกูลร่ำรวย เธอเป็นประธานบริษัทด้านแฟชั่น ระหว่างที่เธอทดสอบชุดในการเล่นร่มล่อน ได้เกิดกระแสลมแรงจึงเป็นเหตุให้เธอต้องลงจอดฉุกเฉิน แล้วมาตกลงในเขตพื้นที่ประเทศเกาหลีเหนือ ซึ่งทำให้เธอได้พบกับลีจองฮยอก รับบทโดยฮยอนบิน เจ้าหน้าที่ทหารเกาหลีเหนือที่พยายามซ่อนตัวเธอไว้ เรื่องราวความรักจึงได้เริ่มก่อตัวขึ้นเมื่อทั้งสองได้อยู่ใกล้ชิดกัน ท่ามกลางการผ่านสถานการณ์ต่างๆ ทั้งความเสี่ยง ความตื่นเต้น มิตรภาพ ความน่ารัก และความอบอุ่น เรื่องราวระหว่างยุนเซรีหญิงสาวจากเกาหลีใต้ กับลีจองฮยอกทหารหนุ่มจากเกาหลีเหนือจะลงเอยอย่างไร และยุนเซรีจะได้กลับประเทศเกาหลีใต้หรือไม่ ไปติดตามกันต่อใน Crash Landing on You ค่ะ ต่อมากันที่ซีรีส์สุดฮิตสุดปังของซนเยจินกันค่ะ เริ่มจากเรื่อง Delicious Proposal เป็นซีรีส์ที่เล่าเรื่องราวการแข่งขันกันระหว่างสองธุรกิจร้านอาหารจีน โดยมีคิมฮโยดงรับบทโดยจองจูน ลูกชายเจ้าของร้านที่มุ่งมั่นจะทำให้ร้านของตัวเองเป็นร้านที่ดีที่สุด พร้อมกับการแก้แค้นให้กับศัตรูตัวฉกาจของพ่อไปในตัว ทว่าเขาก็ต้องปวดใจเมื่อเขาดันตกหลุมรักจางฮีเอ รับบทโดยซนเยจิน ลูกสาวของศัตรูคนนั้น จนทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งสองเริ่มห่างเหิน ทว่าสุดท้ายก็กลับมาเจอกันอีกครั้ง เพราะเข้าร่วมการแข่งขันรายการทำอาหารเดียวกัน เรื่องราวจะลงเอยอย่างไรไปลุ้นกันต่อใน Delicious Proposal กันนะคะ เรื่องที่สอง Summer Sense เป็นซีรีส์ที่เล่าเรื่องราวของยูมินอู รับบทโดยซงซึงฮอน ชายหนุ่มที่ต้องเสียคนรักไปด้วยอุบัติเหตุ โดยที่เขาไม่รู้เลยว่าแฟนสาวของเขาได้บริจาคหัวใจไว้ จนกระทั่งวันหนึ่งได้พบกับชิมแฮวอน รับบทโดยซนเยจิน สาวที่ทำให้เขารู้สึกว่าเธอมีความเกี่ยวข้องกับรักครั้งแรก ซึ่งก็แน่นอนว่าใช่ เธอคนนี้คือคนที่ได้รับบริจาคหัวใจมานั่นเองจากนั้นโชคชะตาก็เล่นตลก ทำให้ทั้งคู่ตกหลุมรักกัน และกลายเป็นเรื่องราวขัดแย้งชวนลุ้นขึ้นมา เพราะฝ่ายหญิงดันมีจุงเจ รับบทโดยริวจิน เป็นคู่หมั้นอยู่แล้ว ส่วนฝ่ายชายเองก็มีจุงอา รับบทโดยฮันจีฮเย มาตามชอบเช่นกัน เรื่องราวที่ชุลมุนจะจบลงอย่างไร ไปตามลุ้นกันใน Summer Sense กันนะคะ เรื่องที่สาม Personal Taste เป็นซีรีส์ที่เล่าเรื่องราวของพักเกอิน รับบทโดยซนเยจิน หญิงสาวที่กำลังจะมีปัญหาทางด้านการเงินเนื่องจากเพื่อนแอบเอาบ้านไปจำนอง เธอจึงต้องแบ่งพื้นที่บ้านที่พ่อออกแบบให้จอนจินโฮ รับบทโดยลีมินโฮ สถาปนิกหนุ่มสุดเนียบ ซึ่งเธอแอบคิดว่าเขาเป็นเกย์มาเช่าบ้านทำงาน พร้อมทั้งขอร้องให้เขาช่วยสอนให้เธอกลายเป็นผู้หญิงที่ดี โดยที่ไม่รู้เลยว่าความจริงแล้วเขาเป็นผู้ชายคนหนึ่ง ซึ่งต้องบอกเลยว่าเนื้อเรื่องนี้น่ารัก น่าลุ้นสนุกสนานและแฮปปี้มาก เรื่องราวของทั้งคู่จะลงเอยอย่างไร ไปตามลุ้นกันนะคะ มาถึงเรื่องที่สี่ Shark Don't Look Back เป็นซีรีส์ที่เล่าเรื่องราวความรักและความแค้นของฮันยีซู รับบทโดยคิมนัมกิล กับโจแฮวู รับบทโดยซนเยจิน เมื่อครอบครัวของแฮวูเป็นสาเหตุทำให้ยีซูต้องสูญเสียครอบครัวของเขาไป เขาจึงต้องกลับมาแก้แค้นครอบครัวของผู้หญิงที่เธอรัก ยีซูทำศัลยกรรมเพื่อเปลี่ยนโฉมหน้าใหม่และปกปิดข้อมูลทั้งหมด โดยใช้ชื่อเป็นโยชิมุระ จุนอิชิโร่ แต่เมื่อแฮวูรู้ความจริง เธอก็ไม่อาจหยุดรักยีซูได้ เรื่องราวความรักความแค้นจึงเริ่มขึ้น เรื่องราวความรักและความแค้นนี้จะลงเอยอย่างไร ไปตามลุ้นกันใน Shark Don't Look Back นะคะ เรื่องที่ห้า Something in the Rain เป็นซีรีส์ที่เล่าเรื่องราวของยุนจินอา รับบทโดยซนเยจิน เธอเป็นพนักงานออฟฟิศบริษัทผลิตกาแฟแห่งหนึ่ง ชีวิตที่ผ่านมานั้นไม่ใช่ว่าเธอไม่เคยมีความรักมาก่อน แต่เธอไม่เคยเจอความรักที่ดีมาก่อนมากกว่า จนเมื่อวันหนึ่งเธอได้พบกับจุนฮี รับบทโดยจองแฮอิน ต้องบอกก่อนว่าจินอาเคยรู้จักกับจุนฮีมาก่อน เพราะเขาคือเพื่อนสนิทของน้องชายเธอ โดยภาพของเขาที่เธอจำได้ก็คือ เขาเป็นเพียงเด็กธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง แต่มาวันนี้จุนฮีกลับกลายเป็นหนุ่มหล่อที่ทำงานเก่ง เขาเปลี่ยนไปมากจนเธอเกือบจำไม่ได้ โดยหลังจากนั้นพวกเขาก็เจอกันอีกบ่อยๆ เพราะทำงานตึกเดียวกัน และด้วยความที่พวกเขาเจอกันบ่อย ทั้งความบังเอิญบ้าง และตั้งใจบ้าง ทำให้ความสัมพันธ์ของพวกเขาค่อยๆขยับไปเป็นความรักต่างวัยที่สุดแสนจะอบอุ่นหัวใจ และเรื่องราวความรักต่างวัยในครั้งนี้จะลงเอยอย่างไร ไปตามลุ้นกันใน Something in the Rain นะคะ เดินทางมาถึงซีรีส์สุดฮิตสุดปังของซนเยจินในเรื่องสุดท้ายแล้วนะคะ จะเป็นเรื่องอะไรไปไม่ได้นอกจาก Crash Landing on You ที่ซนเยจินแสดงคู่กับฮยอนบิน จากคู่รักในจอกลายมาเป็นคู่จริงนอกจอ เป็นพระเอกนางเอกที่ดูยังไงก็เหมาะสมกันมากๆเลยว่าไหมคะ ทางช่องขอให้เป็นคู่รักแห่งปีนี้ไปเลยค่ะ และอยู่ครองคู่กันไปแบบนี้จนแก่เฒ่าเลยนะคะ และท้ายที่สุดอยากจะฝากช่องไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ